ครับสวัสดีครับ อันนี้มีกล้อง 3 เลนส์นะฮะ ทัชสกรีนนะครับ Pinnacle นะครับ Black Box DVR ตัวนี้เป็นทัชสกรีนนะครับ จอก็เป็นจอ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะนอนในเก๋งแล้วก็จอหลัง ระบบ WDR นะครับ ให้ความชัด ในกลางคืนนะฮะ 3 เลนส์ตัวนี้ HD วิดีโอนะครับ หน้าจอ 4 นิ้วนะครับ ความกว้างนะครับ 170 ในการบันทึกภาพนะครับ ลูปวิดีโออัดวนอัตโนมัติ G Sensor ก็คือล็อกไฟล์อัตโนมัติเวลามีปัญหานะครับ บันทึกเสียง ก็จะเหมือนทั่วๆไปนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวมาใหม่นะฮะ ก็คือเรียกง่ายว่า บันทึก 3 เลนพร้อมกัน ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ย มันจะบันทึกแค่ด้านหลังกับตัวในเก๋ง แต่ตัวนี้นะครับ บันทึกทั้ง 3 เลน 1 2 แล้วก็เลนใน นะครับ แล้วก็กล้องหลังตัวนี้นะฮะ ก็ในกล่องก็จะมีสายหลังยาว 6 เมตรนะครับ สายชาร์จ แล้วก็ กระจกสุญญากาศนะครับ กล้องตัวนี้ก็จะปรับ องศาได้ตามนี้ นะฮะ ปรับองศาได้ มีเมนูนะครับ ปิดเปิดขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงโอเคนะครับ กล้องด้านหน้าตัวนี้ก็ปรับขึ้นปรับลงได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกี่ยวกระจกสุญญากาศ ใส่การ์ด memory card รองรับถึง 64 นะครับ สายชาร์จ แล้วก็กล้องสายกล้องหลัง พลาสติก ABS นะครับ ทนความร้อนตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลต่อไปนะครับ ผมเสียบสายชาร์จแล้วนะ หน้าจอสวยงามนะครับ 4 นิ้วนะครับ ระบบทัชสกรีนนะครับ นี่ตั้งค่า นะครับ LED นะครับ ปิดเครื่อง นะครับ ระดับ HD นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าก็พอเคยใช้แล้วก็น่าจะทำกันได้ตั้งวันที่นะครับ 2019 2018 2020 นะครับ เดือน 9 วันที่ 8 นะครับ เวลา 11 ตอนนี้เวลา 11:57 นะครับ ลูกค้าบันทึกแล้วลูกค้าก็ยืนยัน ใช้งานง่ายมากครับ เป็นทัชสกรีนนะครับ ในกลับนะฮะ อันนี้เมนูทั่วไปนะครับ อันนี้กล้อง จะเห็นมือผมเห็นไหมครับ ย้อนกลับนะครับ บันทึกวิดีโอนะครับอันนี้2เลนนะฮะ อันนี้เป็นเลนที่ผมส่องด้านหน้าเลนในเก๋งเห็นไหมฮะนิ้วผมไหม นะครับ ปรับขึ้นลงนะฮะภาพว่าจะขึ้นลงตามนี้ ดูที่กล้องเล็กนะฮะ เห็นไหมครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้โอเคนะครับพอมาด้านหน้านะครับ ด้านหน้าที่มือผม สังเกตภาพนะฮะมันก็จะขึ้นลงได้ นะ วิธีใช้งานไม่ยากเลยครับเป็นระบบทัชสกรีนทั้งหมดนะครับ ใส่ memory card ตรงนี้นะฮะแค่นี้เองนะครับ อันนี้เขาคร่าวๆนะครับ เพราะว่า ตัวอื่นก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ อันนี้ดูย้อนหลังเป็นไฟล์ย้อนหลังนี่ไม่พบไฟล์เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ memory card เข้าไป นะครับ โอเคนะครับ บันทึกตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นการบันทึกถึง3เลนเลยนะครับ แล้วก็เลนที่3เราก็มาเสียบใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเลือกว่าเราจะเห็นกี่เลนนะครับเราก็จะเลือกไปนะฮะอันนี้ให้เห็นในเก๋งหรือว่าเห็นด้านหลังแค่นั้นเองนะครับ